ความคิดที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดว่าตัวเองรู้แล้วค่ะ น่ากลัวมาก เมื่อไหร่เราเริ่มมีความคิดว่าฉันรู้แล้ว รู้แล้ว ไม่ต้องมาบอกรู้แล้ว ระวังให้ดีค่ะ หลายคนนะคะไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตาม ธุรกิจอะไรก็ตาม เพื่อนร่วมงานต่างๆ เจ้านายของเรา ลูกน้องของเรา ทีมงานของเราเป็นคนที่แบบเอะอะบอกอะไรก็รู้แล้วรู้แล้วหรือเปล่า เอาไปเช็คนะคะ มันคือความคิดที่น่ากลัวที่สุด คิดว่าตัวเองรู้แล้ว ข้อนี้มันจะเกิดกับคนอีโก้บางคนนะเขาจะรู้สึกว่าฉันรู้แล้วไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาสอนรู้ไปหมดอะซึ่งอุ๋ยอะเคยมีประสบการณ์นะคนคนหนึ่งเคยทำงานร่วมกันมาก่อนเวลาเราเสนอแนะอะไรไปหรือบอกอะไรหรือแนะนำอะไรไปก็ตามแต่รู้แล้วรู้แล้วรู้ทุกอย่างอุ้ยเกลียดคุยด้วยอะรำคาญพูดอะไรก็รู้แล้วพูดอะไรก็รู้หมดโอ้โหถ้าจะเก่งขนาดนี้ไปเป็นเทพไหมไม่ต้องเป็นคนหรอกมันเป็นสิ่งที่โคตรน่ากลัวเลยนะถ้าคนไหนมีพฤติกรรมหรือมีความคิดแบบนี้อะไรฉันก็รู้แล้วเพราะว่ามันคือคนที่น้ำเต็มแก้วค่ะแก้วน้ำหนึ่งใบอะใส่น้ำไปจนเต็มอะเต็มเปี่ยมอะมันไม่มีพื้นที่เหลือใดๆแล้วเราไม่สามารถเติมอะไรใส่ลงไปได้อีกแล้วเพราะมันเต็มคนน้ำเต็มแก้วนะคะพอเราจะบอกอะไรไปพอเราจะแนะนำอะไรไปความรู้ใหม่ๆเรื่องใหม่ๆลงไปคือเขาไม่รับน้ำเขาเต็มแก้วเขาไม่เหลือพื้นที่ในการรับรู้ไม่เหลือพื้นที่ในการที่จะรับฟังผู้อื่นเราไปสังเกตดูนะคะหัวหน้าเราลูกน้องเราทีมงานเราถ้าเมื่อไหร่ที่เขาอ่ะเป็นคนที่แบบรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเนี่ยคุณระวังให้ดีเลยว่าคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะพาองค์กรหรือจะพางานของเราพังได้มันไม่ใช่ว่าเขามั่นใจแล้วเขาจะแบบนำพาให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเพราะคนที่น้ำเต็มแก้วเนี่ยอันตรายสุดๆเพราะว่าคิดว่าตัวเองรู้แล้วเราอะค่ะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้อะไรเลยบนโลกใบนี้มีความรู้เยอะมากไม่รู้ว่าไม่รู้อันนี้พีคมากนะคะเมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันว่าบางคนชอบแบบเอะอะรู้แล้วความจริงคือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเยอะมากบนโลกใบนี้มันคือสหวิทยาการมันมีองค์ความรู้มันมีเรื่องราวบนโลกใบนี้ค่ะมหาศาลมากโดยที่เราไม่ได้รู้เลยว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรบ้างสิ่งที่เรารู้อาจจะเป็นแค่แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ก็ได้ไอ้ที่เราบอกว่าเรารู้วิชาคณิตศาสตร์เรารู้เรื่องบัญชีเรารู้เรื่องการออกมาไลฟ์สดเนี่ยอาจจะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความรู้ทั้งหมดบนโลกใบนี้ก็ได้จริงไม่จริงเรายังไม่ได้รู้เลยว่าเราอ่ะไม่รู้อะไรบ้างน้ำเต็มแก้วเงี้ยอันตรายมากข้อนี้มันคือข้อตัดเชือกความคิดที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดว่าตัวเองรู้แล้วเพราะคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณไม่รู้อะไรตั้งเยอะ